โอเคมาต่อนะครับพูดใหม่เมื่อกี้นี้จบที่ข้อนี้มาที่หน้า26หน้า26มันก็เป็นเรื่องของเศษส่วนคูณเศษส่วนเนาะส่วนใหญ่เศษส่วนคูณเศษส่วนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยงงเท่าไหร่หรอกใช่ไหมครับงั้นข้ามเลยดีกว่าหรือมีใครต้องการอยากให้ทำข้อไหนให้ดูไหม ในหน้านี้ มีไหมครับ จะทำข้อที่ครูไม่ได้สั่งก็ได้นะ
ไม่
ไม่มีนะ
ครับ
ไม่ครับ
ครูผมทำหมดทุกหน้าเลย
ไม่ครับมีเสียงหน่อยนะครับ ไม่แล้วมันดูทื่อๆมันดูทื่อๆยังไงไม่รู้อ่ะ
คนอื่นไม่ คนอื่น ตาม
ไปดูต่อไป
ได้สีตา
ไปดูที่เป็นจำนวนคละบ้างดีกว่านะครับมาเดี๋ยวมาข้อ2ในแบบฝึกหัดที่ 1.11 นะครับ 1.11 วิธีทำ ถ้ากรณีเป็นจำนวนคละนะครับเราก็ยังยึดหลักการเดิมนะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับเพียงแต่ข้อนี้จำนวนคละเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมอ่ะมันจะทำให้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ไม่ได้เพราะนั้นเราก็ต้องแปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน
เอา 7 คูณ 4 ครับ ตัว
ให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับแค่นั้นเองลำดับแรกเราก็เขียนโจทย์ก่อนนะครับ4คูณกับ4เศษ2ส่วน7นะครับเศษ 2ส่วน7นะครับ
อนุญาต
ก็เท่ากับ ตรงนี้นะครับตัวตั้งเป็น4แล้วก็เขียน4ไว้เหมือนเดิมนะครับคูณ เราแค่ต้องการจะแปลงจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นอยู่ในรูปเศษเกินใช่ไหมครับก็จับ 7 7คูณ 4 7 4ได้เท่าไหร่ครับ
7 คูณ4ครับ 7 คูณ4ได้28ครับ
แล้วไงต่อครับ
บวก 2เป็น30ครับ
7 4 28บวก2เป็น30เยี่ยม มากนะครับส่วนอะไรครับ
ส่วน7ครับ
ดีมากแปลว่าการแปลง จำนวนท้ายเป็นเศษเกินของคนที่ตอบเนี่ยแปลว่าเยี่ยมนับวลาเปล่าที่ตอบ ว่าใช้ได้
ครับ
ทีนี้เราก็เป็นรูปหน้าตาที่คุ้นเคยแล้วเห็นไหมครับก็คือเป็นจำนวนนับคูณกับเศษส่วนที่ก่อนหน้านี้ที่ครูสอนไปแล้ว นะครับทีนี้เราลองมาเช็คดูจับคู่สิ4กับ7จับคู่กันได้ไหม มีแม่อะไรหารไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
ตรงนี้ ไม่มีนะครับถ้าไม่มีเราก็ดำเนินการกระบวนการตามปกตินะครับเศษคูณเศษนะครับเศษคูณเศษในที่นี้ก็คือ4คูณ30ส่วนคูณส่วนนะครับ7 7เดิมทีละ7มันก็ต้องไปคูณกัน1ใช่ไหมอ่ะ7คูณ1มันก็ได้ 7เราก็รวบมาเลยก็ได้
ใช่ครับก็เป็น7
แบบนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วก็เท่ากับ4คูณ30ได้เท่าไหร่ครับ
120ส่วน 7
4 3 12ใช่ไหมมี0 1ตัวมาเติมเพราะฉะนั้น4คูณ1 4คูณ 30ก็ได้120นะครับ
120ส่วน 7
มา ส่วน7 ต่อไปตอบได้ยังครับเนี่ย
ยังครับ ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนครับ
ยัง เราต้องทำให้อยู่ในรูปอย่าง ง่ายอยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนนะครับ ทำยังไงครับได้เท่าไหร่ครับ
17 เศษหนึ่งส่วนเจ็ด
เราก็ นำ 120ไปหาร7ใช่ไหมอ่ะ7อะไรได้120
17เศษหนึ่งส่วนเจ็ด
อะไรนะครับ
17 เศษหนึ่ง
ช้าช้าช้า7 7เท่าไหร่ก่อน7คูณอะไร
ไม่มี
7คูณ
เจ็ดคูณต้องเจ็ดคูณ
ลองท่องไป
ไม่
ลองเดาสิอ่ะลอง7 72เพิ่งจะเท่าไหร่
72ไม่ได้72ต้องเอา71มันเกิน12
มันเกินเหรอ ทำยังไงอ่ะเจอตรงนี้ทำไงอ่ะทำได้ไหมเนี่ย
เอาไปตั้งหารเลย
เอาไปลบ
เราก็ลองเอาไปตั้งหารดูนะครับถ้าใครไม่แน่ใจก็ลองไปตั้งหารดู นะครับ คิดในใจคิดในใจ ใจมาแล้ว120 120
สิบส่วน
ถูกหารด้วย7 7อะไรได้1
ไม่
ไม่มี7อะไรได้12ก็ไม่มีมีแค่7 1 7ใช่ไหมเอาที่ไม่เกิน7
หนึ่ง
1 7 ลบเหลือเท่าไหร่ครับ
เกิน ใส่ศูนย์เป็น70ไปเป็น10
เหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือห้า
ดึงศูนย์ลงมา7อะไรได้50
เจ็ดเจ็ด49ลบกันได้หนึ่ง
7 7 49เห็นไหมครับลบกันเหลือเศษ
หนึ่ง
หนึ่ง
1เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่นะ
17เศษหนึ่งส่วนเจ็ด
เจ็ด
ได้17ใช่ไหมครับ17เหลือเศษ 1ก็เศษ 1ส่วน
เศษหนึ่ง ส่วนเจ็ด
7โอเค จบแล้ว นะครับ แค่นี้เองเราก็ทำการตอบ นะครับก็17เศษ1ส่วน
ส่วนเจ็ด
7จบแล้ว มีใครถามอะไรไหมครับ ไม่มีเลย โอเค 10:39แล้วเหลืออีก1นาทีขออีก3นาทีแล้วกันข้อสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้ายขอเป็นจำนวนคะคูณจำนวนคะแล้วกันนะ
ห้า
จำนวนคะคูณจำนวนคะ เห็นแล้วเมื่อกี้นี้อ่ะข้อนี้แล้วกันในหน้า29ข้อ4นะครับกรณีที่เป็นจำนวนคละคูณจำนวนคละนะครับวิธีทำเราก็ยังคงยึดมั่นเหมือนเดิมนะครับถ้ากรณีเป็นจำนวนคละ จำนวนคละมันก็อยู่ในเรื่องของเศษส่วนนั่นแหละเราก็ใช้บนคูณบนล่างคูณล่างเหมือนเดิมยึดมั่นในหลักการนี้ไว้นะครับ ยึดมั่นในหลักการนี้ไว้คือ2เศษ1ส่วน8อันดับแรกเขียนโจทย์ก่อนนะครับ1เศษ1ส่วน10เห็นไหมครับ
ไม่ได้
ขั้นที่1ทำยังไงครับ
ทำเป็นเศษเกินก่อน
เป็นเศษเกิน
เศษเกิน
ทำให้เป็นเศษเกินแต่ในที่นี้เป็นจำนวนค้าทั้งคู่เพราะนั้นก็ต้องแปลงให้เป็นเศษเกินทั้งคู่8คูณ2ได้อะไรครับ
8 2 16
8คูณ 2ได้16ครับ16 บวก 1 เป็น 17ครับ
16 บวกอีก 1 เป็น 17
7ส่วน8
17ส่วน8คูณ
คูณ11ส่วน10
คูณ11 ส่วน 10
10 1 10บวกอีก1เป็น11 11ส่วน10
10
เห็นไหมครับสุดท้ายก็เป็นในรูปหน้าตาเศษส่วนที่เราคุ้นเคยนะครับที่เราคุ้นเคยแล้วต่อไปเช็คซิจับคู่มีไหมข้อนี้17กับ10มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี11กับ8
ไม่มีครับ
ไม่มี17กับ8ตรงนี้มีไหม
ไม่มีครับ
โอ้โหตรงนี้มีไหม
ไม่มี ไม่
ข้อนี้ถือว่างานยากหน่อยเพราะไม่มีคู่ไหนจับกันเลยเพราะนั้นเราก็จึงจำเป็นต้องเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตามปกตินะครับเศษคูณเศษใช่ไหมครับ ส่วนคูณส่วนนะครับ เท่ากับ
ครับ
17คูณ11ต้องไปคิดในใจแล้วแหละนะครับเพราะมันเป็นตัว2หลักคูณ2หลัก นะครับ
ใหญ่มาก
อ๋อนี่ใจย่อยนะครับใจย่อย17คูณ11 7 1คูณ7ได้
7 1 7
7 1 7 1คูณ1ได้
1
หนึ่ง
ต่อไปทำอะไรครับเติม
เติม0
0
0
1คูณ7ได้
1 8 7ครับ
7
7 1คูณ1ได้1เสร็จแล้วมาทำอะไรกันครับ
บวกกัน
บวกกัน
บวก ทบทวนหลักการคูณไปด้วยนะ7บวก 0ได้
คือ 187 187
7
7
8 7ตรงนี้ก็เป็น187
87
ส่วนอะไรครับ8คูณ10ต้องตั้งคูณไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
8คูณ 10ก็ได้80เห็นไหมครับลบใจออกไปก่อนใจหาย โอเคต่อไป187ส่วน80ตอบได้ยังครับ
2ยังครับ
ยังต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวน
จำนวนคะ
นะครับ80อะไรได้187เหมือนห้องแม่แปดไปอ่ะ8 1 8 8 2 16
ได้ 2 ครับได้ 2
8 3 24 24 นี่เกินแล้วเพราะนั้นได้8
เกินมันเกิน
2 16ได้160ใช่ไหมครับ
ได้
160 ขาดเท่าไหร่
2 ส่วน22เศษ 27ครับ
7
160ขาดเท่าไหร่ได้187ขาด20
27ครับ
27ส่วนอะไรครับ
ส่วน
ส่วน 80
80ครับ 80
นะครับเท่านี้เราก็ได้
เสร็จยัง
คำตอบแล้วนะครับ
ให้ไปก่อน ตอนแรกว่าจะเลยไปแล้วนะ
2 เศษ27ส่วน
80
8
บ๊ายบาย
10จบ โอเคไหมครับ
เหลือ15%อีกแล้ว
มีใครถามอะไรไหมครับ
ฮะ มันเป็นไรนะโทรศัพท์นะคะ
จบแล้วจบแล้วจบข้อนี้แล้ว มีใครถามเกี่ยวกับเรื่องการคูณไหมครับ มีนะ
ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ การคูณเศษส่วนนะครับให้นักเรียนยึดมั่นหลักการตรงที่ว่าบนคูณบน ล่างคูณล่างเอาไว้นะครับ
ล่าง
บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับนี่คือการคูณเศษส่วนทีนี้ ใครอยากจะใช้เทคนิคพิเศษหรือจะไม่ใช้ก็แล้วแต่แต่แนะนำให้ใช้
ฮะ
นะครับมันจะทำให้งานเราง่ายขึ้นเทคนิคพิเศษก็คือการจับคู่หารนะครับซึ่งการจับคู่หารจะต้องจับให้เป็นเศษจับคู่กับส่วนเท่านั้นนะครับไม่ใช่เอาเศษจับกับเศษหรือส่วนจับกับส่วนนะครับโอเคสำหรับเนื้อหาการทบทวนเรื่องของการคูณเศษส่วนก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปเรียนวิชาต่อไป
เรียนอยู่ไง
ครับไม่มีใครถามอะไรนะ พรุ่งนี้เจอในเรื่องของการเศษส่วนนะครับ
ครับ บ่ายโมงใช่ไหม
โอเคมีความสุขกับการเรียนการสอนออนไลน์ไปเรียนวิชาต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
เรียนโมงเหรอครับพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
สวัสดี